สวัสดีค่ะ เปรียวนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เปรียวจะมาสอนท่าเต้นจากกิจกรรม Dance Fit พิชิตโลกค่ะ กิจกรรมการออกกำลังกายด้วยการเต้นในผู้สูงอายุ วันนี้เปรียวรับหน้าที่สอนท่าที่เกี่ยวกับการประสานสัมพันธ์ของแขนและขาทั้งสองข้าง พูดง่ายๆก็คือทำให้แขนและขาของเราเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้นค่ะ ท่าที่1นะคะ ท่าก้าวขาและกางแขน ท่านี้นะคะเราจะแยกข้างขวาและข้างซ้ายไปพร้อมๆกับการก้าวขาไปข้างหน้า และก้าวขาถอยหลัง เป็นท่าฝึกเพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการล้มได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าจะทำให้เรามีสมาธิขณะเคลื่อนไหวมากยิ่งขึ้น ก่อนอื่นนะคะ ยืนเท้าห่างกันพอประมาณ จากนั้นก้าวขาขวาไปข้างหน้าเฉียงออกเล็กน้อย พร้อมกับกางแขนค่ะ นับเป็น1นะ จากนั้นทำอีกข้างหนึ่งนับ2 จากนั้นก้าวถอยหลังนับ 3 และ 4 เดี๋ยวเราทำตามจังหวะอีกครั้งนะคะ จะนับอย่างช้าๆนะ เริ่มค่ะ 1 2 3 และ 4 อีกรอบนะคะ 1 2 3 และ 4 เอาละค่ะ ถ้าทำกันได้แล้ว เราลองเข้าเพลงกันเลยนะคะ ท่าที่2นะคะ ท่าก้าวขาแตะสลับ พร้อมคว่ำมือหงายมือสลับกันค่ะ ท่านี้จะยากกว่าท่าแรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมีสมาธิในการเคลื่อนไหวมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเลย เปียวจะเริ่มจากก้าวขาก่อนนะคะ ยืนกางขาสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก้าวขาขวาไขว้มาทางซ้าย ปลายเท้าแตะพื้นนับเป็น1นะคะ จากนั้นก้าวกลับมาที่เดิมนับเป็น2ค่ะ สลับข้างนะคะ ก้าวแตะพื้น3แล้วกลับมาที่เดิมนับ4 พอก้าวขาได้แล้ว ต่อไปเป็นท่าสลับมือนะคะ เราจะวางมือขวาในลักษณะคว่ำมือซ้ายลักษณะหงายมือนะคะ แล้วเราจะทำสลับกันแบบนี้นะคะ 1 2 3 และ 4 อีกรอบหนึ่งนะคะ 1 2 3 และ 4 จากนั้นนะคะเอามารวมกันทั้งขาและแขนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ 1 2 3 และ 4 ทำกันคล่องแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เปียวขอทำไปพร้อมกับเพลงนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ท่าที่ 3 ค่ะ ชูแขนหงายมือพร้อมเขย่งเท้าสองข้าง ท่านี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่เน้นการประสานกันของแขนและขาทั้งสองข้างนะคะ ยืนเท้าห่างจากกันเล็กน้อยนะคะ ยกมือทั้งสองข้างตั้งฉากปิดบังใบหน้าส่วนล่างหรือป้องปากเอาไว้นะคะ โดยหันหลังมือออกค่ะ จากนั้นเขย่งเท้าทั้งสองข้าง พร้อมยกแขนเหยียดศอกให้สุดหงายฝ่ามือออก กางขาออกจากกันเล็กน้อย จากนั้นกลับมาท่าเริ่มต้นนับเป็น1ค่ะ สลับทำอีกข้างนะคะ เดี๋ยวลองทำพร้อมกันนะคะ เปียวจะนับเป็นจังหวะช้าๆ 1 2 3 และ 4 มาลองเต้นเข้ากับเพลงดูนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เรื่องเต้นไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ ขอแค่อย่าอ่อนซ้อมค่ะ สามารถติดตามคลิปวิดีโอท่าเต้นของเราได้เรื่อยๆนะคะ หากใครสนใจกิจกรรม Dance Fit พิชิตโลก หมดโควิดเมื่อไหร่ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage ของศูนย์กายภาพบำบัด หรือโทรมาติดต่อสอบถามที่ประชาสัมพันธ์ที่เบอร์ 0635205151 อย่าลืมกด 2 นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ